ฮายอเป็นทำนองและสำเนียงสูเราะฮฺอัลกอมัรอายะที่1ถึงอายะที่3งายอเป็นทำนองฮัมซะกอฟอิกตาตะรอรบาบะตาซีนติสซีนอลิฟซาอินอะตาตุวาวนูนวาวชินกอฟชักกอฟลามกอลกอฟกอมีมารอรุ اقتربت الساعة وانشق القمر وهو همزة يا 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 را واو رو همزة ألف آ يا يا تا يا تي يا عين يو راري ضاد واو ضو واو يا يا قاف واو قو لام واو لو سين حا سح را ميم رم ميم سين مس تا تا ميم را مر رار. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وهو كاف ذان كت ذان ذا با واو بو واو تا ون تا تا با با عين واو عو همزة هاء واو ألف همزة أ ها ميم هم وهو كاف لام كل لام لو همزة ميم أم را ميم رم ميم سين مستاتا قاف را قر رار. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. งายอเป็นสำเนียงตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ผมอ่านเป็นกัสรอแล้วพี่น้องก็สงสัยว่ากัสรอมาแต่ใดกัสรอมาแต่ไหนเราต้องรู้จักก่อนนี่ก็เรียกว่าฮัมซะวะซอนฮัมซะวะซอนเนี่ยอันดับแรกเลยถ้าหากว่ามันอยู่กลางคำนะครับมันจะไม่ถูกอ่านอย่างเช่นคำนี้นี่เห็นไหมครับนี่เนี่ยคำนี้มันจะไม่ถูกอ่านฮัมซะวะซอนตัวเนี้ยตัวตาจะมาสะกดกับตัวซีนเลยแต่ถ้าเริ่มต้นด้วยมันเนี่ยกฎมันมีอยู่ว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นด้วยกับฮัมซะวะซอน นะครับโดยที่ไม่มีลามตะรีฟหรือว่าเนี่ยอลิฟลามแบบนี้ นะครับเราจะต้องพิจารณาตัวที่3รู้ได้ไงว่าตัวไหนตัวที่3เราเริ่มนับ1มาจากฮัมซะวะซอนฮัมซะวะซอน1ตัวกอฟ2ตัวตา3ถ้าตัวที่3อ่านฟัตฮะกับกัสรอฮัมซะวะซอนนั้นจะต้องเริ่มต้นด้วยกับกัสรอนะครับเมื่อกี้ที่ผมอ่านกัสรอไปถ้าหากว่า ตัวที่3อ่านดอมมะฮัมซะวะซอนจะต้องอ่านดอมมะเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านด้วยกับกัสรอนะครับอ่านสะกดพร้อมๆกันฮัมซะกอฟอิกตรงนี้สะท้อนเบากอลกอลาซุกรอนะครับอ่านสะท้อนเบาเพราะว่าบนกอฟนั้นมีสุกูลอยู่ตาตาสั้นๆนะครับรอรอสั้นๆบาบาตาซีนติสเห็นไหมตัวอาซาอัมซาวซอนเราจะไม่สะกดเราจะไปสะกดกับตัวซีนเลยซีนอลิฟซา แต่ถ้าหากว่าเรามาเริ่มต้นฮัมซาวะซอนในอลิฟลามเนี่ยนะครับในอลิฟลามเนี่ยนะเริ่มต้นกับเขาเนี่ยอลิฟลามเห็นไหมลามตารีฟเนี่ยอลิฟลามนี่เราจะต้องใส่ฟัตฮะนะ ซีนอลิฟซา อีนสั้นๆนะครับตาตูสั้นๆวาวนูนวาวนูนตาเจอกับเชนอิกฟาส้นตัวนูนจอตัวเชนเชนกอฟชัก กอฟลามกอลกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับตัวเชนพ่นลมกระจายลมแล้วก็ไปสะกดกับตัวกอฟกอฟถ้าไม่อ่านตายหรือว่าไม่มีสุกูลเราไม่อ่านหยุดไม่ต้องไปสะท้อนนะครับถ้าไม่หยุดหรือไม่มีเครื่องหมายตายเนี่ยไม่ต้องสะท้อนกอฟลามกอลกระดกลิ้นขึ้นไปลามกอมารีกอฟกอมีมารอรูนะครับตรงนี้รอหนาเวลาหยุดนะครับ เพราะว่านำหน้าตัวรอด้วยกับฟะเราะห์ อิกตะรบติสซาอะตุวันชักลกอมัร วาวะฮัมซะยาอียายานะครับสั้นๆรอวาวเราบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าเป็นฟะเราะห์นุ่มนวลฮัมซะอลีฟอายาสองยายาสั้นๆตายาใจสระสองเจอกับยาอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีเสียงสอนยาวามิมนุนยาอินยุนะครับอย่ายุไม่เอารอรีตรงนี้รอบางสั้นๆบอสวาวบูวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมานะครับคำที่ดอมมาอยู่จะต้องอ่านยาวสองนะครับ วาวาสั้นๆยายาสั้นๆนะครับกอฟวาวกูวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมะก็ยาวสองลามวาวลูวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมะก็ยาวสองซีนฮาซิฮาเล็กลำคอส่วนกลางตัวซีนก็ลมตัวฮาเล็กก็ลมรอวาวรูรอรอมีมรุมนะครับสระสองเจอกับมีมอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีมซีนมุสตัวซีนพ่นลมนะครับตาตาตัวตาพ่นลมด้วยสั้นๆมีมรอมิรรอรุน وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر ว้าวว่าสั้นๆนะครับกาฟดานกัด ดานดาบาวาบู วาวตาวัดนะครับนะตัวตาเป็นตัชดีดนิดนึงตาตาบาบาอีนวาวอู นะครับตรงนี้ยาวได้3แบบนะครับ2 4 5นะครับมัดยาอิสมุนฟาซิน อักษรเสียงยาวกับฮัมซะอยู่คนละคำกันฮัมซะฮาอะฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกวาวอลีฟวา ตรงนี้ยาวนะครับมัดวาญิบมุตซินฮัมซะอาสั้นๆฮามีมฮุม วาวะกาฟลามกุลลามลูฮัมซะมีมอัม รอมีมริม นะครับริมสระสองเจอกับมีมอิดกอมังกุนะในเก้ากันของเสียงสองมีมซีนมุส ปุลมตาตาปุลมกอฟรอกิรรอรุน وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر صدق الله العظيم.